รู้สึกว่าก็รู้สึกงง
อ่า
งงว่า <laughs> ก็คือเราไม่ได้มีอะไรให้ดูอ่ะไม่ได้มีอะไรให้ติดตามนะครับแต่ว่าแต่ว่าแฟนคลับยังอยู่แล้วก็ไม่ไปไหนเลยนะครับยังยังสร้างความประทับใจให้ริท
อ่า
บ่อยๆอ่ะ
อืม
ทุกปีเออถ้าเกิดเป็นแฟนกันก็คงตื่นเต้นดีมีอะไรเซอร์ไพรส์กันตลอด
ครับ อ่า
นะฮะ อืมจริงๆคือเขาแบบเซอร์ไพรส์ริทตลอดอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออริทก็พยายามเดี๋ยวจะทำเซอร์ไพรส์คืนบ้าง
ครับผม
อืม
ทำยังไงอ่ะ
มีลูก
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น
เยอะยังยังยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อน
ครับไม่ต้องเซอร์ไพรส์แบบนี้ก็ได้เซอร์ไพรส์แบบอื่นก็ได้
เออ ไม่ต้องไปสนใจกันนี้ก็ได้ อ่านะฮะอ่า
อืม อืมครับ
แล้วตอนนี้บอกว่าเรียนเบาขึ้นพอจะมีผลงานให้เราติดตามกันไหม
ไม่มีเหมือนเดิมครับ
ยัง
ตอบไวมากว่าไม่มีเหมือนเดิมไม่เพราะว่าคือมันเป็นว่างถึงแม้เราจะเบาขึ้นแล้วก็ว่างแค่เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิม
เออ อ่าฮะ
ซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
อ๋อนี่ไม่มีงานเหรอ
นะ
ของผมนี่เร็วๆนี้ตะวันตัดบุรพานะครับทางช่องวัน
โอ้ ย
ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะมีงานบ้างแล้วนะฮะเออ
ครับ ช่วงนี้เห็นว่างานชุกนี่ฮะ
งานชุกครับผม
ชุกมือเปิบนะครับ
ครับผม
ครับ
เออ
ครับ
ก็ดีก็ชุบมือเปิดก็ได้เงินเออเอออ่ะได้บอกความรู้สึกกับบรรดาแฟนคลับไปแล้วนะครับผมตอนนี้บรรดาแฟนคลับก็มีความรู้สึกจะบอกกับริทเช่นเดียวกันถ้าพร้อมแล้วเชิญจ้า
พอทีครับ ครับครับครับ ครับ เขามาอีกแล้วนะฮะ